รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางช่องททบห้าทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาหกโมงเช้านะคะข่าวนี้นะคะน้องจิ๊บและรายการวิถีธรรมวิถีไทยก็ได้พาท่านผู้ชมนะคะมาอยู่ที่วัดบ้านหัวเสือตำบลหัวเสืออำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะค่ะและด้านหลังของน้องจิ๊บนะคะที่วัดบ้านหัวเสือนะคะกำลังก่อสร้างพระเจดีย์เกศแก้วจุฬามณีนะคะค่ะเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมงานบุญกฐินกันได้นะคะภายในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะที่วัดบ้านหัวเสือและใครนะคะที่อยากจะมีโรงทานหรืออยากจะเป็นเจ้าภาพต่างๆหรือร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งต่างๆภายในวัดหัวเสือก็ขอเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอเอาละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวต้องจิ๊บนะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดบ้านหัวเสือเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าพร้อมๆกันเลยค่ะ
วัดหัวเสือ ตำบลหัวเสืออำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะเป็นวัดเก่าแก่ในชุมชนของหัวเสือ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ทางวัดหัวเสือในช่วงนี้นี่อาตมาภาพนะพระครูสุภัฒกิจจากร ในฐานะเป็นประธานสงฆ์ที่นี่ ก็กำลังดำเนินการก่อสร้างอาคารพระเจดีย์เกศแก้วจุฬามณี โดยเฉพาะการสร้างพระเจดีย์เกศแก้วจุฬามณีนั้น ก็มีความตั้งใจ นะอยากจะสร้างให้มีความสืบเนื่อง หรือตามประวัติความเป็นมาในทางพุทธศาสนา ก็จะสร้างมีอาคารเขาพระสุเมรุที่เห็นอยู่ด้านหลังอาตมาภาพที่เห็นอยู่เนี้ย ก็จะเป็นอาคารเขาพระสุเมรุ บนบนภูเขาพระสุเมรุนั้นก็จะมีพระเจดีย์เกศแก้วจุฬามณี แล้วก็มีเจดีย์บริวารองค์เล็กๆอีกสิบสององค์เป็นเจดีย์สิบสองราศีหรือสิบสองนักษัตริย์การก่อสร้างตอนนี้ก็ดำเนินการมาก็ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะได้สักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เต็มที่ส่วนด้านล่างก็จะปรับเป็นถ้ำนาคาวังบาดาลก็จะมีองค์นะพญานาคตามความเหมาะสมแล้วก็ที่สำคัญยิ่งก็จะ ปรับให้มี เพิ่มเติมอีกสี่โซนก็คือ จะปรับเป็นสถานที่สังเวชนียสถานสี่ตำบล ก็คือเป็นสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า เป็นสถานที่ตรัสรู้ เป็นสถานที่แสดงปฐมเทศนา แล้วก็เป็นสถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพานขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า อันนั้นคือเจตนาที่ตั้งใจ แต่จะสำเร็จ หรือได้มากน้อยแค่ไหนนั้นก็ต้องดูตามข้อเท็จจริงอีกทีหนึ่ง เพราะเนื่องจากว่าการสร้างการทำของเราที่นี่ไม่มีเจ้าภาพหรือนายทุนผู้ที่พอมีทุนทรัพย์อุปถัมภ์ โดยภาพรวมเราก็ได้อาศัยกำลังของพี่น้องในชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชุมชนบ้านหัวเสือของเรา ก็การ ก่อสร้างบูรณะ ปฏิสังขรณ์ต่างๆก็มีแต่กำลังของพี่น้องในชุมชนได้ช่วยเหลือกัน ทีนี้นอกจากการก่อสร้างนี้ทางวัดก็มีกิจกรรมอยู่ กิจกรรมงานบุญ บุญที่จะเกิดขึ้นใน เร็วๆนี้คือหลังออกพรรษาแล้วนี่คืองานบุญกฐิน ก็มีกำหนดการทอดกฐิน ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็จะเริ่มตั้งองค์กฐินกัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมก็ตามธรรมเนียมมีการสมโภชองค์กฐินก็ตามประเพณีที่ได้ปฏิบัติกันมา สำหรับในงานบุญกฐินนี้ทางชุมชน ก็มีความประสงค์จะสมทบทุน นะเพื่อทำการ บูรณะก่อสร้างอาคารพระเจดีย์เกศแก้วจุฬามณีที่ท่านทั้งหลายได้เห็นอยู่ในขณะนี้ แล้วก็ประชาสัมพันธ์เชิญชวนท่านผู้มีจิตศรัทธา นะท่านใดจะร่วม อุปถัมภ์ในงานบุญกฐินเพื่อสมทบทุนสร้างอาคารเกศแก้วจุฬามณีดังกล่าวนี้ นะก็สามารถร่วมเป็นเจ้าภาพสมทบทุนได้ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเจ้าภาพลงทานได้นะซึ่งสามารถติดต่อกับทางวัดได้ หรือติดต่อที่อาตมาภาพโดยตรงก็ได้ โอกาสนี้ขออำนวยพรให้ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคน นะเจริญยิ่งในอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธรรมสารสมบัติจงทุกท่านทุกประการนะก็ขอเจริญพร